ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาด้วยนะคะอยู่กับผมเองนะคะอัลฟาในเกม Roblox กันเนี่ยนะฮะแล้วก็เมื่อกี้เปลี่ยนเกมเล่นกันนะฮะจากเกมแนว simulator บ่อยมาเป็นเกมแนว story บ้างนะฮะ camping แน่นอน เกมกับเกม Submarine โอ้โหอืมว้าว มี different endings ตั้งสามอัน โอเคไปเล่นกันเลย ตอนนี้ก็เข้าเกมมากันแล้วนะฮะ อืม like and favorite ไม่เอา ว้าว two players ว้าว epic มาก อืม จะเติมเทพทูไหม ไม่เติมดีกว่า เพราะว่าไม่มี Robux I don't have Robux ว้าว ว้าว นี่มันสุดยอดไปเลย เราอยู่ในเรือดำน้ำด้วย เรือดำน้ำที่ very epic มาก นี่คือเรือดำน้ำที่ epic มาก ว้าว ก็มากันเร็วเพื่อน เราจะไปที่เรือดำน้ำกัน ว้าว
ทำไม
เร็วๆเพื่อน ว้า
ทำไมหนูดีเลยอ่ะทำไม
ว yeah มีห้าคน ว้าว เสียงเอฟเฟกต์อย่างดังเลย ว้าวลดเสียงหน่อย
อีน่าเสิร์
ว้า
อีน่า
ว
เสิร์ชให้หน่อยเสิร์ชให้หน่อยอ่ะเสิร์ชให้หน่อย
ให้แม่ search ให้
น่าเสิร์ชไม่เป็น
เป็น <coughs> ว้าว อันนี้เล่นคนเดียวเหรอ ว้าว มีกี่คนเนี่ย ว้าว เล่นคนเดียวด้วยนะ ว้าว โอ้นี่ไง มีกันโอ้โห นี่คือเรือดำน้ำของคุณเหรอ เรือดำน้ำอย่างใหญ่เลยนี่ เออหวัดดีทุกคน นี่คือกัปตันของนายพูดนะ ขอต้อนรับสู่เรือดำน้ำสองเจ็ดสองสองอืม เก่าเหมือนกันนะ ตอนนี้พวกเราอยู่ใต้น้ำ หกพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ฟุต ใต้น้ำนะ แล้วก็อันนี้ก็แบบโคตรแบบเบาบาง แล้วก็ทำให้เราจะมีการผจญภัยที่ดีมาก ตอนนี้พวกนายก็สามารถสำรวจเรือดำน้ำได้เลยนะ อืมเรือสำรวจ storage room กัปตัน deck ห้องกัปตัน ห้องครัว น่าจะให้มีการทำอาหารด้วยแหละ ถ้ามีแบบเนี้ย ห้องน้ำ ห้องน้ำ อันนี้ อันนี้สำหรับ employees ว้าว หืม ไม่ใช่ใต้น้ำแล้ว โอเค ตอนนี้ได้เวลาตั้งที่นายแล้ว
เรือเหาะชัด
ตอนนี้เรากำลังผ่านใน Rocky Stuff นะ อ้าว แล้วของผมล่ะ Where is my seat? อ๋อ นั่นไงเจอแล้ว Yeah boy Yeah boy this is my seat. ตุ้ม โอ้โห อยากตายโอ้ขอโทษนะ ตอนนี้ข้างใต้น้ำมันเป็นแบบแรงกดดันสูงอ่ะฮะอันนี้ตะคือใต้น้ำใช่ไหมยังเห็นเมฆอยู่เลย ว้าว สมจริงมาก เฮ้ย เอ้ยฉันหิวแล้วนะเฮ้ย เสียงจิ้งโด่เลยโอ้โห ใช่พวกเรากินอาหารกันได้ไหมอะ โอเคก็ได้ ใจเย็นๆจะกินอะไรก็กินไปเลย ว้าว
กิน
I want pizza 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 ตาย
พิซซ่า
pizza กินหมดแล้ว pizza เออนี่คือชีวิตฉันแล้ว อาหารฟรีนี่มันสุดยอดไปเลยจุดจุด ฉันรู้สึกปวดท้องมากๆเลยอ่ะ ฉันเมาเรือ โอ้ไม่เนาะไม่นะ พวกเราต้องหา med kit ให้เจอ เร็วๆดูเลย ในล็อกเกอร์ข้างหลังดูซิว่ามี med kit ไหม ต้องปิดด้วยต้องหาข้างล่างก่อนนะมันจะเป็นชิปในการ โอ้โหหน้าคุณนี่แบบโคตร sick เลย You are sick boy
แม่ search ไม่เป็น บอกยังไง แม่ search ไม่เป็น
ไม่มี อืมข้างบนนี้ เย้จะมีฉันเจอ med kit แล้ว
ไอ้หนู
วู้
แม่ search ไม่เป็น
นั่นมันกระเฉียดมากเลยนะ
ไอ้หนู
โอ้เดี๋ยวไอ้น้อง search ให้เดี๋ยวไอ้น้อง ถ่ายคลิปเสร็จแล้วน้อง search โอเค ตอนนี้พวกเรากำลัง
ตอนนี้เลย
ขึ้นเลเวลไปแล้วนะตอนนี้ก็ได้เวลานั่งลงที่โต๊ะเก้าอี้แล้วกัน นั่งไม่ได้โอ้ว้าวหน้าจอดำฮึม ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ใน time zone เอ่อ เที่ยงคืนตอนนี้ ไม่มีแสงอาทิตย์ผ่านมาได้แล้วเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้โอ้ รอก่อน เรากำลัง เจอกับ สักสักอย่างที่ร้ายแรงก็คือแปลไม่ทันตอนเนี้ยเออทุกคน ใครอยู่บนทีวีน่ะโอ้ว้าวน้ำมันขาแค่นี้ ว้าวยังหล่อเลยครับพี่อืมเอาหมวกมาจากไหนครับพี่ ต้อง ตายให้หมด อ้าวเอ้ย มันมี squid อยู่บนเรือแล้ว โอ้โอ้โอ้ my god นานี้เกือบตาย โอ้ my god I am about to die ว้าวทุกคน ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำเร็วไปที่ห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ไงเจอแล้วไปที่ห้องน้ำกันเลยโอ้ว้าวนี่มันสุดยอดไปเลยอืมขอทำธุระก่อนนะ เจ๊อะไรนี่ เดี๋ยวกลับมาแล้วกันนะ ไม่ต้องรอหรอกถ้าจะถ้าจะดูให้เต็มก็ไปที่ตรงนู้นกันเลย เดี๋ยวกลับมา โอ้ไม่นะ ทุกคนอ่า โอ้ my god อืมน้ำรั่วสุดยอด ตอนนี้เรือดำน้ำ กำลังรั่วเร็วๆ ไปดิ ไปข้างหลังเลย <coughs> โอ้เร็วๆ เอาไม้มาแล้วแล้วไหนละไม้โอ้ไม้ epic มากไม้อยู่ไหนนี่เหรอไม้ นี่มันสุดยอดมากอืม เดี๋ยวกลับมาแล้วกันอืมอืมอืมเฮ้ยน่ามาเฉียดไปแล้วนะ ก็กลับมาแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมดีอยู่นะครับตอนเนี้ยเออน่ามาเฉียวเฉียดมาก ฉันจะกาฉันจะพาเราขึ้นไปข้างบนแล้วก็
ไม่นั่งดีๆลูก
ไปที่ เอ่มสถานีแล้วกัน
โรนั่ง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ใครน่ะ เออฉันอยากกลับบ้าน อืมเดี๋ยวกลับหรอกว้าวอืมว้าวไฟมาแล้วเย้บอยไฟมาแล้ว ตอนนี้พวกเราได้ทำการซ่อมไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว อืมขอบคุณมากเลยกัปตันเดี๋ยวผมกลับมาแล้วกันอืมเจ้าพวกโง่อืมนั่นมันเป็นการย้ายแรงมากๆเลยนะ ตอนนี้ เจอกับ เจอ say to my little boy Willy the whale โอ้โห ตายแล้ว อืมเฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ยห้องครัวอ้า เออพวกเราอยู่ไหนอะ เออชัวร์อืมเจ็บอะตอนนี้พวกเราอยู่ข้างในของว่านเหรอ โอเค ทุกคนทุกคน เป็นลมตอนนั้นอะฮะ พวกเราจะออกไปทางไหนได้เงี้ย เฮ้ยแต่อย่างนั้นก็มีอาหารอยู่นะ โอ้ Saucer Girl เธอต้องทำอาหารนะ เผ็ดๆถ้าเธอทำไม่ได้ พวกเราต้องเอาเธอออกไป แล้วก็ให้รางวัล ทำไมต้องเป็นฉันด้วยกลับมาแล้วกัน โอเคตอนนี้ผมก็กลับมาอีกแล้วนะฮะแล้วก็โอ้โหยไอ้พวกนี้มันมาอีกแล้วแล้วก็กัปตันก็เป็นลมไปนะฮะ โอเคเดี๋ยวกลับมาแล้วกัน ตอนนี้กำลังลุ้นครับ ตอนนี้เขาได้ทำการเลือกในการทำให้ซับทำให้อันนี้ครับ เรือดำน้ำอันนี้ขึ้นไปข้างบน เขาจะกลับมา แล้วก็พวกเราน่าจะได้ good ending นะฮะ เดี๋ยวกลับมา yes ได้ good ending yeah ก็ขอขอบคุณในการรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ข้างล่างนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเรือดำน้ำที่ไหนด้วย ขอบคุณครับ